เผยข้อมูล Motorola NIO ใช้ชิป SNAPDRAGON แปดหกห้า พร้อมจอที่มีค่า refresh rate หนึ่งร้อยห้า Hz เผยข้อมูล Motorola NIO ใช้ชิป SNAPDRAGON แปดหกห้า พร้อมจอที่มีค่า refresh rate หนึ่งร้อยห้า Hz ล่าสุดได้มีข้อมูลสเปคของสมาร์ทโฟนรุ่นปริศนา Motorola เอ็กซ์ ที สองหนึ่งสองห้า ที่ใช้ codename ว่า NIO ซึ่งมีหน้าจอที่มีค่า refresh rate หนึ่งร้อยห้า Hz และน่าจะเป็นโมเดลเรือธงรุ่นใหม่ของทาง Motorola อีกด้วยครับ โดยอัตรา refresh rate นี้ดูแล้วค่อนข้างจะแปลกอยู่นะครับ จึงเป็นไปได้ว่าตัว refresh rate ของจอจะมีการปรับเปลี่ยนตามตัวคอนเทนต์ที่แสดงผลครับ อย่างเช่น หน้าจอ refresh rate เก้าสิบ Hz ก็จะรองรับกับวิดีโอ สามสิบ และ หกสิบ เฟรม per sec ครับ ส่วนจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ Hz ก็จะรองรับการแสดงผล ยี่สิบสี่ เฟรม per sec ครับ สำหรับจอ หนึ่งร้อยห้า Hz คาดว่าจะเป็นการ overclock ประสิทธิภาพเพื่อการทดสอบ และหน้าจอของ Motorola เอ็กซ์ ที สองหนึ่งสองห้า ก็น่าจะเป็นตัว refresh rate เก้าสิบ Hz โดยเป็นจอขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี plus รันด้วยระบบปฏิบัติการ Android สิบเอ็ด ที่น่าจะเปิดตัวในไตรมาสที่ หนึ่ง ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ โดยสมาร์ทโฟนรุ่นนี้จะใช้ชิปเซ็ต SNAPDRAGON แปดหกห้า ให้แรมมาที่ แปด กิก พร้อมรอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิก และน่าจะมีรุ่นแรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ออกมาอีกด้วยครับ